ประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรีนำข้าราชการเจ้าหน้าที่ร่วมทำกิจกรรม สองมือเธอ สองมือฉัน ช่วยกันรักษาความสะอาด ปรับปรุงภูมิทัศน์พัฒนาเมือง เอื้อต่อการอยู่อาศัยของประชาชน และภาพลักษณ์ที่ดีเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวค่ะ นางสวามินีอิสระท้าประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยข้าราชการเจ้าหน้าที่สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรีร่วมกันขับเคลื่อนกิจกรรมสองมือเธอสองมือฉันช่วยกันรักษาความสะอาดในเขตเมืองเก่าลพบุรีปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณอาคารด้านหน้าพระปรางสามยอดจุดให้อาหารลิงริมทางรถไฟตรงข้ามมูลนิธิสามัคคีสงเคราะห์ให้สะอาดและเป็นระเบียบเรียบร้อยเอื้อต่อการอยู่อาศัยและดำรงชีพที่ดีของประชาชนนะคะอีกทางเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวด้วยค่ะทั้งนี้จังหวัดลพบุรีได้จัดกิจกรรมพี่น้องผองเพื่อนคนลพบุรีร่วมมือร่วมใจกันทำให้ลพบุรีของเราน่าอยู่สองมือเธอสองมือฉันช่วยกันรักษาความสะอาดที่บริเวณริมทางรถไฟหน้าศาลพระการและบริเวณพระปรางสามยอดซึ่งกิจกรรมดังกล่าวจะจัดขึ้นทุกวันพฤหัสบดีนอกเวลาราชการนะคะตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไปจึงขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดลพบุรีร่วมกิจกรรมพัฒนาเมืองให้กลับมาสวยงามน่าอยู่น่าเที่ยวต่อไป